สวัสดีครับผมก็กลับเข้าสู่ช่อง forart artist อีกแล้วนะครับผม วันนี้กลับมาพร้อมกับงานโรงเรียนนะครับผมเป็นงานวาดภาพลอยกระทงนะครับ ก็ตามคอนเซปต์ของแบบโรงเรียนก็คือเขาให้ วาดในหัวข้อของลอยกระทงนะผมก็เลย ตีความเองแล้วกัน ว่าเป็นแบบวันลอยกระทงแบบ เป็นแบบย้อนยุคเก่าๆหน่อยนะผมก็คือจะมีกระทงพญานาคนะตัวใหญ่เลยแบบด้านหลังเลยครับผม เพื่อให้มันเด่นๆไปเลยครับผมแล้วก็มีผู้หญิงยืนตรงกลางนะครับ ตามนี้ครับผมแล้วก็ถือกระทงอยู่นะแล้วก็จะมีแบบ background เป็น โคมลอยแล้วก็ ก้อนเมฆนิดหน่อยนะครับผม ให้มันดูแบบไทยๆหน่อยอ่ะครับผม จะเป็นบรรยากาศแนวอีสานเหนืออะไรประมาณนี้ผมเย็นๆอะไรประมาณนี้ครับ ให้มันดูแบบ อบอุ่นมันจะดูแบบเขาเรียกอะไรแบบไงเย็นๆแบบ เย็นสบายประมาณนี้ผมให้มันดูสบายนะก็ไม่รู้จะออกมาได้หรือเปล่านะผมก็ส่วนที่ยากที่สุดที่ผมว่านะก็คือแบบ ส่วนพญานาคนะครับผมส่วนนี้ส่วนยากสุดแล้ว แล้วก็แบบฝีมือผมตกไปเยอะเลยตั้งแต่แบบผมหยุดวาดรูปไป แบบนานมากเลยครับผม ก็พอได้กลับมาวาดรูปผมก็รู้สึกว่าร่างแบบไม่เป็นแล้วครับผมก็เลยต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ศูนย์เลยนะ แบบวาดแบบ ยังไงแบบกะเองไม่ได้แล้วผมก็เลยต้องแบบ ใช้เขาเรียกอะไรเทคนิคมาช่วยหน่อยครับผมก็คือแบบยังไง วาดให้เป็นหุ่นกระบอกก่อนนะครับผมเริ่มจากคอแล้วก็ไปที่แบบ ส่วนอกส่วนอะไรพวกนี้นะครับผม ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็รู้สึกหงุดหงิดนิดนึงนะตอนวาดงานนี้คือแบบ มันไม่ได้วาดนานแล้วพอแบบมาวาดอีกทีมันขัดใจตัวเองมากครับผม เป็นอาการมันเป็นอย่างนั้นแหละครับ ก็ต้องเริ่มมาตั้งแต่ศูนย์ใหม่นะครับก็กว่าจะกะระยะกว่าจะกะอะไรให้มันเป๊ะได้เนี่ย ก็ไม่เป๊ะมากนะแต่แบบก็รู้สึกว่าเป๊ะระดับหนึ่งนะครับผมก็ ยากมากมันยากมากๆเลยครับผม ว่าตอนนี้ก็เริ่มถึงส่วนแขนแล้วนะผมก็จะ ตรงจุดจากตรงจุดนี้ก็ วาดตามผมได้นะผม คือมันเป็นแบบวิธีวาดรูปแบบให้มันดูหุ่นดูเป๊ะที่สุดนะครับผมประมาณนี้นะ อาจจะเข้าใจกันนะครับผมหรือไม่เข้าใจก็ขออภัยด้วยนะครับผมอาจจะพูดวกวนหน่อยก็นอนน้อยครับช่วงนี้ ไม่รู้ว่าเกี่ยวกันหรือเปล่านะ ครับผมแล้วก็ล่างส่วนขา ส่วนแขนอะไรนิดหน่อยครับผมให้มันดูแบบ เหมือนตัวคนมากขึ้นนะผมค่อยๆปรับทีละนิดทีละนิดทีละนิดให้มันเข้ากันนะครับประมาณนี้นะ ให้มันเข้ากันเรื่อยๆเรื่อยๆ ส่วนนี้ส่วนตัวคนนะผมว่าจุดนี้ก็คือแบบจุดมือเนี่ยเป็นจุดที่ยากที่สุดแล้วเพราะว่าแบบมันเป็นแบบภาพหน้าตรงนะผม จะวาดให้มันเห็นแบบมุมเนี่ยมันวาดยากมากเลยครับผม ก็ต้องค่อยๆวาดนะผมก็ เลยเปลี่ยนใจก่อนยังไม่วาดมือก่อนเดี๋ยวมันเละนะ ก็เลยไปวาดที่ชุดก่อนนะผมวาดชุดก่อนวาดตัวคนวาดผมอะไรพวกนี้ก่อนนะผมวาดปิ่นปักผมอย่างเงี้ย นะครับผมแล้วก็วาดแบบแขนทรงแขนเสื้อนะ ให้มันแบบ ให้มันออกมาเป็นชุดมากที่สุดนะผมก็จะเป็นชุดไทย ชุดอีสานแบบไทยๆนะผมแบบเก่าๆเลยนะผมมันดูสวยดีนะผมว่า ผมชอบแนวนี้มากกว่าแบบมัน ดูให้ความแบบมันละเอียดอ่อนนะประมาณนี้ครับผม นะครับแล้วก็ วาดทีละน้อยทีละน้อยครับผมต่อเติมไปทีละนิดทีละนิด รู้สึกตัวไหนไม่เป๊ะก็ค่อยปรับไปปรับไปเรื่อยๆครับผม ก็ทีนี้ก็ถึงจุดกระทงนะครับผมจุดกระทงนี้ก็วาดแบบธรรมดาผมเป็นกระทงที่ไม่ค่อยเด่นอะไรครับผมเพราะว่า จุดที่เด่นที่สุดจะต้องเป็นกระทงด้านหลังนะผมจะให้กระทงด้านหลังมันเด่นที่สุดนะผมเพราะว่าแบบ เป็นกระทงแบบพญานาคไงมันต้องแบบเด่นๆหน่อยนะ ตรงข้างหน้าก็แค่เอามาให้รู้ว่ามันเป็นวันลอยกระทงเฉยๆครับผมให้แบบ ให้มองว่าข้างหลังก็เป็นกระทงข้างหน้าก็เป็นกระทงอะไรประมาณนี้ครับผม งงไหม ถ้างงก็ขอโทษด้วยครับผม <laughs> แล้วก็มาถึงการวาดหน้าแล้วนะครับผมผมใช้พู่กันเนี่ยด้ามพู่กันเนี่ยผมวัดจมูกนะให้มัน ตามันอยู่แบบพอๆกันคือผมวาดตาแบบ ไม่เท่ากันเลยนะผมไม่ได้วาดนานคือมันไม่เท่ากัน ผมก็เลยต้องใช้ ด้ามพู่กันเนี่ยผมวัดระยะห่างนะให้มันพอดีกันก็ ผลออกมาว่าเป็นอะไรที่พอดีกันนะผมก็ดีแล้วนะครับ โอ้พูดมาคอแห้งกระดกน้ำหน่อยดีกว่า โอเคกินน้ำเรียบร้อยมาต่อกันเลย ก็ ต่อไปที่กระทงนะผมเรื่อยๆว่าทีนี้ก็ถึงส่วนมือแล้วมือเนี่ยผมจะเป็นแบบส่วนที่ยากที่สุดนะที่ผมว่า ผมก็เลยต้องแบบค่อยๆเติมทีละนิดตอนนี้ก็ได้แล้วผมว่าได้แล้วนะทีนี้ก็มาถึง พญานาคนะผมส่วนฉากหลังนะให้มัน ส่วนฉากหลังนะผมแยกเป็นส่วนๆไปนะครับผม ทีนี้ส่วนพญานาคเนี่ยผมใช้เวลาวาดเนี่ย นานที่สุดแล้วครับเป็นส่วนเดียวเท่านั้นในภาพนะผมนานที่สุดแล้ว คือมันไม่มีอย่างอื่นนานเท่านี้แล้วผมเป็นพญานาค2ตัวนอนขดกันนะครับ แล้วก็ชูหัวให้มันแบบเข้าหากันนะผมเป็นตัวผู้ตัวเมียอะไรประมาณนี้ผมเรียกถูกหรือเปล่านะผมน่าจะถูกแล้วละศัพท์น่าถูกละ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมก็ขออภัยด้วยกันครับ ก็ นี่ใช้เวลาแบบ นี่ขนาดย่อนะให้แบบ สั้นๆเลยอะใช้เวลาไปตั้ง2 นาทีมั้งเนี่ยโอ้โหคือแบบนานมากนะผม2 นาทีเนี่ย เป็นจุดที่นานมากครับผม2 นาทีได้แล้วนี่ขนาดย่อ มันยังได้แค่แบบส่วนหัวส่วนตาอยู่เลยครับผมมันคือตอนนี้มันยากมากนะ เป็นอะไรที่ ไม่ชินที่สุดเลย <laughs> มันไม่ชินครับผมก็พอวาดออกมาก็ แบบ ถือว่าผมพอใจกับงานส่วนหงอนนะผมส่วนหงอนนะ ก็โอเคเลยนะครับผม ว่าได้คือสวยอยู่ประมาณนี้นะครับผมก็ วาดไปตอนนี้คือขัดใจตัวเองแหละครับขัดใจอยู่ในการวาดนะแบบทำไมมันไม่ได้อย่างที่ตัวเองคิดไว้อะไรประมาณนี้ ก็ดูหลายหลายรูปครับผมมันก็แบบเฮ้ยทำไมแบบพอวาดแล้วมันดูสวยจังคือแบบ มือเรามันแข็งไปแล้วผมกลายเป็นว่าแบบเราตวัดไม่ไปแล้วนะครับลายอ่ะ มันก็เลยดูออกมาดูฝืนๆหน่อยนะครับผมก็ ขออภัยด้วยนะผมที่แบบวาดมาออกมาไม่สวยนะครับผมแต่ ถ้าเกิดแบบกดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยผมจะ วาดให้แบบสวยขึ้นเยอะเลยนะครับ เกี่ยวกันหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ก็ต่อที่ส่วนท้องของพญานาคนะ ส่วนนี้ผมก็ ทำเป็นเกล็ดนะผมให้มันแบบเป็นลายไปนะครับผมแล้วก็ส่วน เขาเรียกอะไรด้านหลังแผงหลังมันนะ แผงหลังพญานาคนะครับผมก็จะใช้เป็นลาย ให้มันแบบ บอกไม่ถูกนะ ก็ดูๆแล้วก็จำๆมานะผมว่ามันเป็นลายอย่างนี้อย่างนี้นะผมก็ไม่รู้แบบว่ามันเกี่ยวอะไรกันยังไงนะครับผม ผมก็บอกไม่ถูกนะผมก็รู้จักแค่ ไม่กี่ลายนะครับผม ก็วาดส่วนเกล็ดนะผมส่วนเกล็ดนี้ผมจะวาดให้มันแบบ ให้มันดูแบบสเปะสปะนะให้มันดูแบบไม่เท่ากันนะผม มันจะได้ดูแบบมีอะไรมากขึ้นในภาพนะครับผมประมาณนี้นะ ก็ตอนวาดนี่เป็นอะไรที่ ยังไงอะ ยากมากครับผมหงุดหงิดมากเหนื่อยมาก นะฮะ ก็วาดทีละนิดทีละนิดนะไปเรื่อยๆนะผม พยายามต่อเติมนะผมก็เสร็จหัวแรกไปที่หัวที่2เลยนะครับผม ไม่ใช่หัวที่ตัวที่2เลยครับผมก็ ปล่อยส่วนตัวไว้วาดทีหลังนะผมว่า ส่วนตัวเนี่ยเป็นส่วนที่ง่ายกว่าส่วนหัวเยอะเลยนะผมว่านะ ผมก็เลยวาดส่วนหัวก่อน เพราะว่าแบบส่วนหัวมันมีรายละเอียดตรงหงอนนะครับผมส่วนหงอน ก็ วาดตัวแรกไปแล้วอ่ะก็รู้สึกว่ามันจะคล่องมือกว่านะผมเปิดดูตัวแรกไป แล้วก็วาดไปเรื่อยๆนะครับผมว่ามันคล่องมือมันอะไรขึ้นนะผมก็มันก็โอเคกว่าเดิม ก็ถือว่ามันใช้ได้กว่าเดิมนะผม ก็ถือว่าดีเลยแหละนะ <laughs> บอกไม่ถูกละ อ๋ออีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่ได้บอกนะผมก็ พญานาคหรืออะไรเนี่ยผมให้เพื่อนผมนะผมเป็น เพื่อนผมเป็นสายศิลปะในทางลายไทยอย่างนี้เลยโดยตรงเลยนะผมก็ให้เขาช่วยแนะนำนิดหน่อยนะครับผมให้แนะนำ ว่าควรจะวาดยังไงควรจะเริ่มที่ยังไงอะไรก่อนอย่างนี้นะผม ก็ขอขอบคุณเพื่อนคนนี้ด้วยนะผม ถ้าเขาดูอยู่ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะเพื่อนนะ <laughs> สุดยอดไปเลยนะครับผมขอขอบคุณเพื่อนด้วยนะครับ มาวาดที่ส่วนตัวกันต่อทีนี้ส่วนตัวเนี่ยจะเป็นส่วนที่ ก็ง่ายกว่าส่วนหัวนะผมแต่ว่า มันจะยากตรงที่มันเป็น3มิติใช่มันเป็น3มิติแต่ส่วนหัวมันเป็น2มิติไง มันเลยจะดูแบบวาดง่ายกว่าเยอะเลยนะครับผม ส่วนตัวเนี่ยเป็นส่วนที่มันเป็น3มิติแล้วแบบ ผมไม่เคยเห็นนะ ไม่เคยเห็นใครวาด3มิตินะครับผม ดูแบบมันวาดยากนะผมดูแล้วมันวาดยากเคยเห็นแต่เขาวาด2มิตินะผมก็เลย ต้องตีความเองนะผม ก็จะใช้เป็นแบบเกล็ดงูเลยนะเกล็ดงูมังกรอะไรพวกนี้ครับผมกระดูกสันหลังมันนะครับผม ก็ตามนั้นเลยครับผม ก็ มันเป็นส่วนที่ มันจะดูแบบฝืนๆหน่อยนะผมคือผมไม่รู้จะวาดยังไงแล้วนะมันคิดไม่ออกแล้วว่าต้องใช้เทคนิคอะไรในการวาดนะผม ก็ ใช้แบบนี้ก็สวยนะผมก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะแต่ว่าก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ดั่งใจที่ผมต้องการนะผม ประมาณนี้แล้วกันครับผม อันนี้เป็น ทีนี้ก็ส่วนท้องที่2นะผมส่วนนี้ก็จะแบบ ก็จะรู้สึกว่าจะง่ายขึ้นกว่าส่วนอันแรกนะเพราะว่าแบบ มันได้วาดอันแรกมาแล้วมันก็รู้สึกว่าชินมือมากกว่านะผมทีนี้ก็ ค่อยๆเติมทีละนิดทีละนิดแล้วก็ไปที่ส่วนหางนะผมปลายหางของพญานาคนะผม ตัวนี้เป็นลายกระหนกต่อกันหลายๆชั้นนะผมให้มันดูพลิ้วอะไรประมาณนี้ครับผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะว่าไงนะก็ได้แค่นี้แหละครับผมทำได้แค่นี้จริงๆ <laughs> ก็ค่อยๆต่อเติมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม ต่อเติมหัวต่อเติมหงอนต่อเติมตัวต่อเติมกระหนกแล้วก็แบบใส่ลาย คือเห็นลายไทยเลยในอินเทอร์เน็ตก็เอามาใส่มั่วๆไปเลยครับผม คือผมไม่รู้จะใส่ยังไงแล้วผมไม่รู้ว่าแบบลายมันมีลายอะไรไหนบ้างครับผม ก็ไม่ได้ฝึกนานแล้วนะครับ เป็นอะไรที่ รู้สึกแบบ ถ้าเกิดลงสีเนี่ยผมว่าน่าจะเละน่าดูเลยนะครับผม ก็ จบไปแล้วผมสำหรับ EP แรกนะ ก็เรายาว ก็จบไปแล้วผมสำหรับ EP แรกครับผม EP นี้เป็น EP แค่วาดนะผมเป็นแค่วาดนะ ต่อก็ฝากติดตาม EP ต่อไปด้วยนะผมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆครับผมกดติดตามผมด้วยนะครับขอให้กดเยอะๆเลย จะได้มีกำลังใจในการวาดเพิ่มต่อไปนะผม จบเพียงนี้ผมสวัสดีครับ